วันดีพี่น้องหมดสุดของสปอนเดอร์มือนกันเราจเโชว์อะไรนะครับสวัสดก่องไลฟ์ชาแนลนะพี่น้องวันนี้จิมารีวิวเรื่องถ่านมันเครื่องลดพี่น้องเลยมาเบิร์นน้ำกันว่ารถรุ่นนี้เนาะสใส่น้ำมันเครื่องอยังเบิดเท่าไรเบิดจักลิตรนะพี่น้องเบิรนเอ่อนึ่คือเป็นอีซูซุเอ็นพีอาร์เนาะเนาะเอ่อเชื่อว่าจะรีวิวรถให้พี่น้องเบิรงเลยมือนเนาะเบิรงเพื่อทานอาจจะ อยากเป็นนักขับขี่หรือว่าน,นักขับขี่แล้วก็ยังบอหัวจักเกี่ยวกับรถเนาะเอาละบางทีลูกหลานอาจจะเป็นอยากเป็นนักขับขี่เนาะก็สามารดชมเมืองขิดนี่ได้นิดหนึ่งบางทให้เบิง่งแต่ข้างล่างกันเนาะไปเลยที่ตัวน,นี้จะเป็นรถทอกล้อเลยพี่เนะเาะทอกล้อแล้วก็ใส่หม้อไฟสองหน่อยเนาะมีหม้อไฟสองหน่อยหน่อยละสิบสองโวลต์พี่นอ้องกินไฟสัสี่โวลเขื่อนอนี่แหละ เป็นหกล้อดำเนาะส่วนทางดำนี่สิเป็นแอบเกลบิ่งเด้อทางดำชี้ติดกับเฮือนกันซีเด้อพี่น้องมันชีมีคอตัวติดทางดำเนาะไปเชิญพี่น้องพาไปเบิร์นหกลอ้อฟูงไง่เผาญ่เน,ะน,นาะแหนบหนะแหนบเป็นแหนบแตงนะ ถังน้ำมันถังน้ำมันในหกสลิตรจะมีกล่องอากาศเนาะตรงนี้ของน้ำบ <th> ่อขาดมาแล้องคงอะไรนั่นเหล็กมีหาเล็กเนาะอันนี้เบรกมือชมรุ่นนี้ตัวยกดำง่ายเลยพี่น้องดึงตึกมีหยกไปเลยนี่บริยบขาดยังหนังเลยเนาะดำง่าย มีตำน้องบินเรียว่าขับง่ายนะพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งกันข้างในเครื่องพี่น้องเรื่องบอกพี่น้องนีนตัวปุ่ตัวปุ่หัวได้พี่น้องนี่ตัวปุ่หัวนี่ดึงลงไปนนนีี่่พ้องดึงตัวนี้ดึงตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยพี่น้อเวลาชิ้นียวก็ดึงตัวนี้น้ำแล้ก็ดึงกันเลยเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งเนาะพี่น้อง บริสภาพเครื่องยนต์เนี่ยจักสีสูบสีสจะมูน้ำแจะนำบนเติมเติมน้ำนนเน้มันเครื่องเนาะอ่ะอันนี้กองกระสวนนะตัวนี้จะเป็นน้มันเครื่องนะพี่น้องลนเนาะเบิ่งไอ้ตัวกองมันก่อนเนาะนี่ตัวนี้ครับ อ,นนะอีซูซุแล้วก็จะมีพวกน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องกับสองตุกน้ำมัน,นเครื่องก็จะเป็นไอ้ดีโมลนะ่าเนาะหกลิตรรวมเป็นสิบสองแต่ว่าสิบหนะกเบิดเนาะจะมีอุปกรณ์การขายมมกองตัวนี้แต่งกันมาอีกนะกันนี้เนาะเป็นภูมิปัญญาแต่ว่าหันเองอของผมเป็นจอมปั๊ดซื่อจอมปซื่อก็ประมาสองพันกว่าบาทโซโลจักเนาะ ไปเริ่มยยไปไขกันเลยมันมันอามาทตอนปิ้งมันแของแล้วต้องหันทั้งพี่แข็งแข็งแขงปล่อยลินเลยมั้ยะปล่อยลินดำมันแล้วลินดำเลยกันลายดีเนาะ chua đậm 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 lên lắm bọn kẹp nó phải có hết nó bọn đậm đậm này cho quay nó mắn cường tuần hình thay cường anh yêu càng xanh ăn cường thế cường ใส่กันนวลน้องมา10าาลิตรตอนนี้ประมาณ10ลิตรแด้วตัวน,นี้ตกหน,นึ่งหกร้อยบาทเนาะกระสีประมาณอยู่พันบาทเนาะตนนัวนี้บวกกองเข้าไปอีกประมาณพันห้าสุดท้ายน้มันเครื่องก็สิประมาณพันห้าร้อยบาทเนาะลินดำเล่นลินดำไมไพ่มักเรนดำมมาทำพีเดอร์มือเพื่อนพี่น้องอยู่กับรถตุลางเอาไปเสียยังอีกตุ๊กหนึ่ง กกัไปลงกับพีุ่กชุดถ่ายดุนิ่เตีวเลยเรียบร้อยน้ำมันเครื่องงามเราถ่ายนำมันเครื่องเราดูนี่มันก็ลดกระสีนานเพวกันทำงานกัแห้งของเรา ยังกันจวดลงไปมองมองเห็นไหมเห็นเหรอโา้โอเค เรียบร้อยเลยพี่น้องถ่ายน้ำมันเครื่องเอ้ลินเต็มเลยพี่น้องตรงน้ำมันกระจุยเลยลาถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยก็เบิดเงินลายพี่น้องเลยได้เรียบร้อยแล้วกระิเป็นเรือแต่ลินดำพี่น้องลินดำเนี่ขายตุกละียบร้อยห้าสิบก็สบายเด้พี่น้องบริยุทธ์มชื่อต่อเลยพี่น้องต่อคันใหญ่เลยพี่น้องเนาะพี่น้องเติมน้ำมันเครื่องพี่น้องวันนี้จักใหญ่พี่น้องลดไงพวกซูฟพี่น้อง น้ำมันเครื่องพกทุกเลยพี่น้องเลยปรมสิบลิตรพี่น้องตอนพี่น้องมาเติมมันมีเบิึงเบึงการเติมน้ำมันเครื่องเนาะเป็นยังไงชัวอว่ามันกินน้ำมันเครื่องอยู่ในสามสิบลิตรพี่น้องนะทีนี้ก็ท่านเป็นเงินกับสีประมาณอยู่หกละหกลอยประมาณสามพันบาทพี่น้องรวมแล้วเป็นมันสี่พันบาทพี่น้องขายน้ำมันเครื่องรถใหญ่นแค่หนึ่งหล่องเนรอ

แกกล่องเลยเนี่ข่าวข่าวจุ่มจุ่รอเลยต่อเลยนี่ยู่วท่านเครื่องกะริโมราเนี่ยพี่น้องราคาถือนอมันกระชิมีลายราคาอยู่ราคาพันหนึ่งก็มีแต่ว่าเฮาสิบัวไส้พันหนึง่งเพราะว่าไส้ไปกับขี้ฝุ่นกับเขาคือเราพี่น้องเรียกก็ดำคือเราทางบ้านเราจะเป็นเราต้องเอาตัวถือราคาทายดูเอา ช่วงวันสามเดือนกเดือนนึ่งสเดือนกัเดือนหนึ่งก็ไปโบไลเทียลเนาะทุกโหลอยหาตุกเอาห่าสามสิบสามพันเนาะบวกกองอีกหาลอยทุกเดือสามมันหาไม่ต้องใช้น้ำมันเครื่องแต่นึ่ยเบิดไฟแล้วตรงตไรสิองลิตรเนาะ เบประตูนี่ก็สิบแปดอ่ะสายไปสายสายกินน้ำมันเครื่องสะ,สะ,สะอาดๆยิงเยียบแปเซนเลยความเสียงน้ำมันเครื่องนะจ้อ,จองๆเลยน้ำมันเครื่องไม่เลน่นเยียบเลยลอยวัดกันสิบแปดิตรละ บอกตัวนี้ก็ไปหกอาจจะประมาณสี่บาทน้ำมันเครื่องกิน,กนลายเด้อต่างกับรถบิโก้นะรถบิโกนี่ทุกเดียวแต่ว่ารถบรรทุก,ก,น,กน,ยยนี่ยจะกินลายจักใหญ่ดไง แอร์สักสี่บ้านนี้ถ่ายแต่บ้านูกติสามสิบสามสิบหอดเลยปิดบัืชงจอบริสุทธิ์ขนานี้ อัันนนี้มเการนักษาน้ำมันเครื่องให้สะอาดคือการเป่าหมวกกองเนาะแล้หมวกกองอากาศสาดมันที่พ่นระบกเขาไปหาจักจักได้สีน้เปหมองสอดเจ็บอย

เรียบร้อยแล้วเติมลงไปแลวทือว่าโอเคเนาะอ๋าตัวมิชูมิชิพี่น้องอ๋าคลิปนี้จะฝากจบทุนนี้แล้วพี่น้องมานี้พาพี่น้องมาเบ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนาะว่ารถแต่ละคันมันกินยังไดใส่ยังไงเนานะเพื่อนเราพี่น้องเราทั้งมุมแมมเนาะเสร็จนาเสร็จตาอ้วาวกฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อพี่น้องในการทำคลิปต่อไปมอนี้เขาซ่อมอย่างเดียวพี่น้องอขอบใจหลายๆ ท่านที่เข้ามาหับชมหน้าให้ส่งไอ้มันด้ว